The Flash from My Hero Academia แฟลชสถาบันการศึกษาฮีโร่ของฉัน ตอนที่ 181-183 ช่วยไลค์ด้วยเด้อจะได้รู้ว่าจะทำต่อแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ การแปลอาจพลาดพลั้งก็ขอโทษด้วยเด้อ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 025 352 0310 งั้นเรามาลุยกันเลยตอนที่ 181 ล้านเทียบกับชั้น 2 ลี่เทียนมองไปที่เย่ยินทั้งสี่ในสนามและมีความประหลาดใจในดวงตาของเขา โดยธรรมชาติแล้วการรับรู้ความเร็วของเขาบอกตำแหน่งที่แท้จริงของเย่ยินได้อย่างชัดเจนและเย่ยินทั้งสี่ในสนามก็ มายา ลี่เทียนไม่อยากจะเชื่อ โทเธอทำจริง มิราจเป็นเคล็ดลับการพัฒนาที่ลี่เทียนคิดขึ้นสำหรับเย่ยินเมื่อเขาฝึกกับเย่ยินในตอนเริ่มต้นแต่นิสัยใจคอของเย่ยินนั้นไม่เบาแต่โปร่งใสและมันยากเกินไปที่จะเชี่ยวชาญมิราจด้วยความที่โปร่งใส ดังนั้นลี่เทียนจึงพูดถึงเรื่องนี้และขอให้เย่ยินทำงานอย่างหนักเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ แต่นานแค่ไหนแล้วที่เย่ยินทำสำเร็จแล้วไม่เลยแม้แต่ผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปที่สามารถฉายตัวเองได้ก็น่าทึ่งมากพอแล้ว ภาพลวงตาของภาพลวงตารวมกับนิสัยใจคอที่โปร่งใสของเย่ยิน อาจกล่าวได้ว่าหากไม่มีความที่ควบคุมไว้ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาที่อยู่ของเย่ยิน ฉันจำได้ว่าอาชีพฮีโร่ ES ที่เธอเลือกจากประสบการณ์ในที่ทำงานของเธอคือสำนักงานฮีโร่ ES ในกระจกเงา จู่ๆหลี่เทียนก็นึกออกว่า 973 แต่สิ่งนี้ไม่ได้เบี่ยงเบนไปจากมันเลยแม้แต่น้อย ในเวลานั้นเขารู้สึกทึ่งกับเย่ยิน แม้ว่าจะมีคนสอนเขาแต่ความสามารถในการเรียนรู้ความรู้ทางสายตาที่ซับซ้อนนี้ก็เพียงพอที่จะแสดงความพยายามล่าสุดของเย่ยิน และเมื่อเทียบกับการป้องกันร่างกายของภาพลวงตา หลี่เทียนรู้สึกประหลาดใจมากขึ้นกับความสามารถเสริมของเย่ยินในสนามแสงไม่แรงเกินไปเย่ยินปล่อยรัศมีที่นุ่มนวลและห่อหุ้มสถานที่ทั้งหมด ภายใต้แสงของเย่ยินเงาของมินเลียนจะสะท้อนความเป็นจริงของอีกฝ่ายอย่างชัดเจนทุกครั้งที่ความเป็นจริงเสมือนเปลี่ยนไป แม้ว่าจะเหมือนกับควันของบาคุโก แต่เวลาปฏิกิริยาที่เหลือสำหรับทุกคนระหว่างการเปลี่ยนผ่านเสมือนและจริงของล้านนั้นสั้นอย่างน่าประหลาดใจ แต่หลังจากนั้นก็มีช่องว่างสำหรับการเลือกปฏิบัติ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ เย่ยินที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดและส่องแสงอยู่ข้างสนาม สามารถค้นหาร่องรอยของมินเลียนผ่านเงามืดได้โดยสัญชาตญาณมากกว่า ในช่วงเวลาที่ฝ่ายตรงข้ามมองเห็นเย่ยินมักจะหาโอกาสที่จะเปิดแสงที่แพรวๆทำให้มินเลียนสูญเสียการมองเห็นของเขาและแม้กระทั่งบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามเข้าสู่โหมดการเจาะอีกครั้ง และการสนับสนุนของเย่ยิน แทบจะกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ทุกคนในสนามยังคงจนมุม ในขณะนี้หลี่เทียนไม่ใช่คนเดียวที่ประหลาดใจกับฉากในศาล ที่ข้างสนามรบสมาชิกอีก2คนของบิ๊ก3อันดูเลติ้งเฮลิกและเทียนกีฮวนและแม้แต่ไอซาวาชูต้าครูใหญ่ของคลาสเอก็มองดูสนามรบด้วยความประหลาดใจ รุ่นน้องปีนี้แข็งแกร่งอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆ และเว่ยลิเชงก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน ดวงตาที่สวยงามของอันดูเลติ้งคอยเบิกกว้างและเขาตะโกน อันที่จริงฉันรู้ว่าเว่ยลิเชงแข็งแกร่งมากมาโดยตลอดแต่รุ่นน้องในปีนี้ก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน เทียนกูหวนที่หันหน้าเข้าหากำแพงก็หันกลับมามองสนามรบเช่นกัน ความประหลาดใจในดวงตาไม่จำเป็นต้องอ่อนแอเลยณเวลานี้ในสนามใครก็ตามที่อยู่ในคลาส A สามารถพูดได้ว่าพวกเขาแข็งแกร่งเกินไป ครอบคลุมถึง 20% ของพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมดแล้ว และไม่ต้องบอกก็รู้ว่าการระบาดอาจสูงถึง 30% ในกรีนวันเล่คิริชิมะที่ต้านทานการโจมตีนับ10ครั้งจากมินเลียนก็แข็งแกร่งอย่างน่าอัศจรรย์ และทั้งตัวของเขาก็ถูกกระแสไฟฟ้าปกคลุม เช่นเดียวกับทอคามินาริที่เข้ามาในโลกก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน ไม่ต้องพูดถึงเย่หญิงที่รองรับ 5.1 ในเวลานี้ ยิ่งไปกว่านั้นจากมุมมองของพวกเขาเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นว่าคนที่ลงเอยในสนามไม่ได้อ่อนแอกว่าคนที่อยู่ในสนาม แต่เพราะพวกเขาเข้ากันไม่ได้กับล้าน ดังนั้นพวกเขาจึงจบลงก่อนเวลา ไอซาวะชูต้าจ้องไปที่สนามรบด้วยดวงตาสีแดงเข้มของเขาอย่างตั้งใจ และมีแววโกรธเคืองอยู่ในดวงตาของเขา คนกลุ่มนี้ พวกเขาซ่อนความแข็งแกร่งไว้มากเพียงใดระหว่างการฝึกฝนประจำวัน ในฐานะครูเขามีความสุขมากโดยธรรมชาติที่ลูกศิษย์ของเขาแข็งแกร่ง แต่เมื่อเขาคิดว่าเขาไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งของลูกศิษย์เขารู้สึกหงุดหงิด หากแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน เขาและโรงเรียนของซันจี้อิงสามารถหาวิธีพัฒนาความแข็งแกร่งให้ดียิ่งขึ้นได้ ท้ายที่สุดแล้วโรงเรียนไม่สนับสนุนการช่วยนักเรียนกำหนดเส้นทางและชี้ให้เห็นถึงท่วงท่าที่ไม่เหมือนใคร แต่หลังจากที่นักเรียนมีความคิดในการพัฒนาท่วงท่าที่ไม่เหมือนใครแล้ว ก็มีคนแนะนำพวกเขาแม้ว่าจะเป็นเพียงคำแนะนำเล็กน้อยก็ตาม ซึ่งดีกว่าการพัฒนาด้วยตัวเองอย่างแน่นอน การต่อสู้กำลังจะจบลง ไอซาวะโชตามองไปที่การต่อสู้ในสนามด้วยความโกรธในดวงตาสีแดงของเขา และความรู้สึกโล่งใจแบบเดียวกันนั้นซ่อนอยู่ลึกในดวงตาของเขา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในบรรดานักเรียนที่เขาเป็นผู้นำ มีเพียงคนเดียวที่ไม่ได้รับประสบการณ์ บัพติศมา ที่แตกต่างกัน แม้ว่าไอซาวะชูต้าจะไม่ได้แสดงออกมา แต่อารมณ์ที่ลงทุนในนั้นก็จะไม่น้อยไปโดยธรรมชาติ ได้เวลาวางแผนการฝึกซ้อมใหม่แล้ว ไอซาวะโชตะคิดกับตัวเอง การต่อสู้กำลังจะจบลง นอกสนามกีฬาลี่เทียนมองไปที่ฉากในสนามและตัดสินแบบเดียวกับเซียงรองวอนไต แน่นอน ผู้ชนะคือเงินล้านแน่นอน เมื่อเทียบกับมินเลียนซึ่งมีประสบการณ์โชกโชนและเชี่ยวชาญพลังของเควียได้เกือบสมบูรณ์แบบ แม้ว่านักเรียนในคลาส A จะไม่ได้อ่อนแอในด้านความแข็งแกร่ง แต่ก็ยังมีช่องว่างในระยะทาง เนื่องจากกังฟูที่เรียกว่าเป็นระดับสูง หมายความว่ามันสูงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ต้องพูดถึงว่าความแตกต่างระหว่าง2ปีระหว่างนักเรียนและล้านไม่ใช่ดาวครึ่งดวง แม้ว่าล้านจะออกไปหมดแล้วการต่อสู้อาจจบลงไปนานแล้ว ก่อนอื่นมันผ่านไปแล้ว หลี่เทียนมองไปที่เย่หยินซึ่งกำลังซ่อนร่างของเขาและรอการลอบโจมตีผ่านกองกำลังความเร็วสูงของเขา และถอนหายใจเบาๆ ลักษณะของแสงที่สามารถเดินเป็นเส้นตรงได้เท่านั้นถึงวาระที่จะเป็นเรื่องของเวลาก่อนที่เย่ยินซึ่งโจมตีคนนับล้านอย่างลับๆจะถูกเปิดเผย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุผลที่ทำให้เงินล้านทรงพลังคือความสามารถในการทำนายที่รวดเร็ว การโจมตีด้วยแสงโดยตรงที่เรียบง่าย สำหรับมินเลียนการค้นหาร่องรอยของเย่ยินนั้นง่ายกว่านี้ และตามคำทำนายของหลี่เทียนสถานการณ์ในอีกด้านหนึ่งก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเช่นกัน ประการแรกดวงตาของคนนับล้านที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นถูกแสงในช่องว่างทำให้ตาบอด แต่จากนั้นร่างที่ทอดไปทางทิศใต้ก็ดึงชุดของภูตผีออกมาโดยตรง บินหนีไปตามเส้นทางแสงริบหรี่ไม่แปลกใจเลย เจ้าหญิงที่ไม่มีเวลาหลบก็ถูกกระแทกออกไปโดยตรงหวือ ลี่เทียนกลายเป็นสายฟ้าในทันทีปรากฏตัวขึ้นณจุดที่เย่ยินลงจอดและจับมันไว้ ด้วยร่างกายของเย่ยินแม้ว่าหมัดของมินเลียนจะไม่ได้ใช้แรงมากนักแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เย่ยินสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ต่อไป มันน่าประทับใจจริงๆ ลี่เทียนมองไปที่เย่ยินที่สลบสนในอ้อมแขนของเขาและอดไม่ได้ที่จะยิ้มและกองกำลังความเร็วเหนือธรรมชาติทั้ง7ก็ผ่านเขาไปอย่างรวดเร็ว อาการบาดเจ็บบนร่างกายของเย่ยินฟื้นตัวได้เกือบแต่ในทันทีภายใต้การเร่งความเร็วมันเป็นเพียงเพราะการโจมตีอย่างหนักที่เย่ยินยังไม่ตื่นขึ้น ในขณะที่ลี่เทียนช่วยเย่ยินสถานการณ์ในอีกด้านหนึ่งก็ดำเนินต่อไปอย่างรวดเร็ว หากปราศจากความช่วยเหลือและการแทรกแซงของเย่ยินมิลเลียนด้วยพละกำลังและความเร็วเต็มที่ชกท้องของลูกูด้วยกำปั้นหนักในวินาทีแรกและกระดอนเขาออกไปกระแทกพื้นอย่างแรง กรีนวันเล่สูญเสียความสามารถในการต้านทานในวินาทีที่3คิริชิมะถูกต่อยซ้ำด้วยเควียทำลายไคริชิมะที่แข็งกระด้างของคิริชิมะโดยตรงจากนั้นคามินาริซึ่งถูกปกคลุมด้วยสายฟ้าทั่วร่างกายก็ตกตะลึงด้วยหมัดอีกครั้งสายฟ้าเป็นอัมพาตจากเวลาที่เย่ยินถูกซัดขึ้นไปในอากาศกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาไม่เกิน5วินาทีและคนที่เหลืออีก 2-3 คนใน 2.4 ถูกกำจัดออกไปทั้งหมดแต่มินเลียนในสนามได้ใส่ชุดกีฬาของเขาอย่างรวดเร็วแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาไม่เปลี่ยนเลยเขาจนมุมกับทุกคนในคลาส A มานานแล้วแต่ร่างกายของเขาแทบไม่ได้รับบาดเจ็บเลย นี่คือหนึ่งในฮีโร่ที่ใกล้เคียงอันดับหนึ่งมากที่สุดรวมถึงฮีโร่มืออาชีพที่เป็นที่รู้จักมากมายล้านไอซาวะชูต้าซึ่งไม่แปลกใจเลยมีดวงตาที่สงบและดวงตาที่เหลือของเขาโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตามกวง มองไปที่ลี่เทียนที่กำลังจับเย่ยินอยู่ข้างๆ ไอซาวะโชตะพูดเบาๆในใจว่าไม่รู้สิ ใครจะเอาหนึ่งในนั้นออกไปได้ The Flash from My Hero Academia Flash สถาบันการศึกษาฮีโร่ของฉันช่วยไลค์ด้วยเด้อจะได้รู้ว่าจะทำต่อแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับการแปลอาจพลาดพลั้งก็ขอโทษด้วยเด้อสามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 025-352-0310 งั้นเรามาลุยกันเลยตอนที่182ลี่เทียน vs มิลเลียนตอนที่1สนามฝึกซ้อมของโรงเรียนมัธยมซันจีอิง เย้ยหยันร่างกายของลี่เทียนถูกโอบล้อมด้วยสายฟ้าความเร็วสีทองเพียงแค่แตะเบาๆที่เท้าของเขาร่างกายของเขาก็ระเบิดออกมาราวกับลูกธนูจากสายในขณะที่มินเลียนมองไปยังลี่เทียนที่กำลังพุ่งไปข้างหน้าด้วยดวงตาที่ลุกไหม้และเท้าของเขาจมลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วจากนั้นพื้นก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้งอย่างรวดเร็วและเขาพุ่งไปยังทิศทางของลี่เทียนด้วยร่างกายทั้งหมดของเขา หวือความเร็วของทั้งสองนั้นเร็วมากและระยะห่างระหว่างพวกเขาเกือบจะในทันทีทันใดและพวกเขากำลังจะชนกันมือขวาหายไปอีกแล้ว ดวงตาของลี่เทียนเคลื่อนไหวการรับรู้ความเร็วและแรงของเขาสามารถตรวจจับได้อย่างชัดเจนว่าแขนขวาของมินเลียนซึ่งเพิ่งปรากฏตัวในตอนนี้และต้องการต่อสู้กับเขากลายเป็นผีอีกครั้งในเวลานี้ มีเพียงร่างกายส่วนบนของล้านต่อหน้าเขาเท่านั้นที่เป็นความจริงเป็นการต่อสู้ทางยุทธวิธีที่ต้องการใช้การเคลื่อนที่ในอวกาศหรือไม่ มุมของลี่เทียนยิ้มมันสายเกินไปที่จะพูดแบบนั้นแขนขวาของลี่เทียนโอบรอบสายฟ้าแรงความเร็วที่บิดเป็นเกลียวในชั่วพริบตาและพุ่งตรงผ่านแขนขวาลวงตาที่นำไปสู่ใบฟาง ในเวลาเดียวกันมือซ้ายของลี่เทียนก็ยื่นออกไปเหมือนสายฟ้าฟาดไปที่ใบหน้าของมินเลียนหรือพูดให้แม่นยำกว่านั้นคือฟาดไปที่ดวงตาของมินเลียน ฉันถูกมองทะลุ ดวงตาของล้านเป็นประกาย และด้วยความคิดเขาเปิดใช้งานควากโดยตรงและร่างกายท่อนบนที่ปรากฏขึ้นและหายใจเอาอากาศอีกครั้งก็กลายเป็นภูตผีที่แทรกซึมทุกสิ่ง และมือซ้ายที่โจมตีของลี่เทียนก็ถูกโยนขึ้นไปในอากาศโดยตรงในขณะนี้ ร่างกายทั้งหมดของลี่เทียนก็ตัดกับมิลเลียนโดยตรงเช่นกันผ่านไปราวกับว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ภายใต้การปกป้องของกองกำลังความเร็วสูง หลี่เทียนเพิกเฉยต่อการมีอยู่ของความเฉื่อยโดยสิ้นเชิง หยุดที่ 18 และหันกลับมาด้วยความเร็วสูงเป็นพิเศษ และมองไปข้างหลังอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตามในขณะนี้สิ่งที่หลี่เทียนเห็นมีเพียงล้านตัวเท่านั้นที่จมอยู่ในดิน และร่างกายที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็ดำดิ่งลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน ดวงตาของหลี่เทียนเป็นประกาย เร็วจริงๆ ใช่ Speed Force ปัจจุบันของเขาสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวใต้ดินได้ แต่เขาไม่สามารถรับรู้ถึงล้านที่เปิดใช้งานควาก ดังนั้นเฉพาะในขณะที่มินเลียนคืนร่างของเขา การรับรู้พลังความเร็วของเขาจะสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ได้ ช่างเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากอะไรเช่นนี้ มินเลียนย่องลงไปที่พื้นซึ่งถูกล้อมรอบด้วยความรู้สึกราวกับจะร่วงหล่นไม่รู้จบ ตอนนี้ยิ้มกว้าง บางทีครั้งนี้ฉันอาจจะแพ้ก็ได้ มินเลียนมีความคิดและปิดควากโดยตรงโดยปราศจากทิศทางแม้แต่น้อย และคนทั้งหมดก็ถูกดีดออกจากพื้น บนพื้นดินหลี่เทียนไม่ได้ยืนนิ่งแต่เปลี่ยนตำแหน่งของเขาอย่างรวดเร็ว สนามพลังความเร็วโอบล้อมโดยรอบ และดวงตาคู่หนึ่งที่ได้รับพรจากพลังความเร็วก็ค้นหาร่างของลานที่อยู่รอบๆอย่างรวดเร็ว ปรากฏว่าดวงตาของลี่เทียนขยับและเขาหันกลับไปมองข้างหลังไม่ไกลนัก ทันทีที่ลี่เทียนมองไปร่างของมินเลียนก็พุ่งออกมาจากพื้น ในขณะที่มันโผล่ขึ้นมามันก็เปิดตัวนิสัยใจคอ หลี่เทียนมองไปที่ร่างของลาน Speed Force ของเขาไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของมินเลียนอีกแล้ว กล่าวคือมินเลียนเปิดใช้งานควากในขณะที่มันกระดอนจากพื้น แต่หลี่เทียนยกมุมปากขึ้นในขณะที่เขามองดูล้านพุ่งเข้ามาหาเขา นิสัยใจคอถูกเปิดใช้งานและร่างกายทั้งหมดเข้าสู่ความว่างเปล่า เจ้าใช้สายตาแบบไหนในการต่อสู้ต่อไป ทอนเครื่องหมายตัวหนอน พลังความเร็วของสายฟ้าพุ่งสูงขึ้น และหลี่เทียนก็ก้าวขึ้นไปบนส่วนโค้งและพุ่งเข้าหาล้าน ในชั่วพริบตาร่างของลี่เทียนก็ปรากฏขึ้นด้านหลังมินเลียนด้วยการยืดแขนของเขา เขาเหยียดตรงไปที่หลังของมินเลียนและผ่านหน้าอกของเขา แน่นอน ล้านในสภาพเสมือนจริงไม่ต้องพูดถึงการถูกแทงด้วยมือทะลุหน้าอก แม้ว่าจะถูกแทงทะลุสมองเป้ากางเกงหรือดอกเบญจมาศก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายตัวหนอน แต่หลี่เทียนแค่ต้องการทดลอง ท้ายที่สุดลี่เทียนยังคงสงสัยอยู่มากว่าความสามารถของมินเลียนในการใช้การเคลื่อนที่ในอวกาศสามารถผลักคนอื่นออกไปได้หรือไม่ หรืออาจดูเหมือนกับที่มินเลียนสามารถขับไล่มินเลียนด้วยการ teleport บนพื้นโลก แต่ฉากที่ตามมาทำให้ลี่เทียนประหลาดใจอย่างมาก ด้วยความช่วยเหลือของพลังการดีดตัวของ teleport มินเลียนซึ่งกำลังบินที่ระดับความสูงต่ำอย่างรวดเร็วได้จมลงสู่พื้นอย่างกระทันหัน หลี่เทียนซึ่งยังคงรอให้มินเลียนเปลี่ยนภาพลวงตาให้กลายเป็นความจริง จู่ๆก็ตกตะลึง แล้วมินเลียนที่เพิ่งจมลงสู่พื้นไม่ถึง 0.1 วินาที ยกกำปั้นขึ้นทันทีและบินออกไปต่อยหลี่เทียนอย่างแรง เนื่องจากตอนนี้มันไม่ได้จมลึกลงไปในดินมากนัก ทันทีที่มันถูกดีดออกความเร็วก็แทบจะในทันทีแม้แต่ลี่เทียน ยังตอบอยู่ เท้าของลี่เทียนก้าวไปเล็กน้อยและคนทั้งหมดก็ถอยหลังหลบหมัด Ascension ของมินเลียนได้อย่างหวุดหวิด มันอันตรายมากอันตรายมาก ลี่เทียนมองไปที่ลานที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนก ถ้าฉันเพียงแค่รักษาสภาพจิตใจให้อยู่ในโหมดที่รวดเร็ว ฉันเกรงว่าฉันจะอยู่บนถนนในตอนนี้ ไม่โดนเหรอ กลางอากาศนับล้านมองไปที่หลี่เทียนด้านล่างด้วยความประหลาดใจในดวงตาของเขา แพทล้านตกลงบนพื้นโดยตรง แฟลชความเร็วของคุณเร็วกว่าที่ฉันคาดไว้ด้วยซ้ำ ลานพูดด้วยรอยยิ้มขณะมองไปที่หลี่เทียน ข้าไม่นึกเลยว่าเจ้าคิ้วหนาตาโตเจ้าเล่ห์กว่าที่ข้าคาดไว้ ลี่เทียนเหล่ไปที่มินเลียน ในตอนนี้ถ้าไม่ใช่เพราะความสามารถในการบังคับใช้ความเร็วในทันทีที่เขาฝึกฝนมาเป็นเวลานาน เขาคงไม่รู้สึกถึงหมัดนั้นอย่างแน่นอน สายตาสบายๆของคนนับล้านกำลังกระพริบนี่เป็นการเยาะเย้ยหรือไม่ นี่เป็นการเย้ยหยันอย่างแน่นอน ลี่เทียนมองไปที่ใบหน้าที่ซื่อสัตย์ของมินเลียนและตราหน้าเขาอย่างรวดเร็วว่าร้ายกาจและมีไหวพริบในใจของเขา และเปิดใช้งานร่างกายของควาเพื่อเข้าสู่โหมดการเจาะเพื่อตั้งค่าเขา เป้าหมายสูงสุดคือการล่อให้เขาเข้ามาใกล้จากนั้นจึงใช้โอกาสในการต่อสู้กับนายพล เพื่อให้สามารถจัดกิจวัตรแบบนี้ได้ ผู้ชายคนนี้ต้องผ่านความสามารถบางอย่างของเขา รวมถึงจิตวิทยาของเขาและแม้แต่ส่วนเล็กๆของความคิดการต่อสู้ของเขาในการต่อสู้ตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงสร้างกลอุบายแบบนี้เพื่อซุ่มโจมตี ความคิดการต่อสู้แบบนี้บ้ากลยุทธ์ที่ร้ายกาจแบบนี้ล้านนี้ไม่เรียบง่ายและซื่อสัตย์อย่างที่เห็นภายนอกอย่างแน่นอน อย่างน้อยก็ไม่ใช่เหล็กและการต่อสู้ง่ายๆ โหมดเร็วขึ้น10 เท่าดูเหมือนเกือบจะ ลี่เทียนมองไปที่มินเลียน แต่ร่างของลี่เทียนกระโจนด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบ และเท้าของเขาพุ่งเข้าหามินเลียนด้วยแววตาตื่นเต้น นี่คือสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจ นับตั้งแต่เขามายังโลกนี้และปลุก Speed Force ขึ้นมาลี่เทียนรู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาต่อสู้ เขาจะฆ่าทันทีฆ่าทันทีฆ่าต่อเนื่องและฆ่าต่อเนื่องหรือโล่เนื้อที่ไม่สามารถขยับได้เลย แม้หลังจากที่ลี่เทียนพัฒนามีดมืออนุภาคซูเปอร์ช็อคแล้วลี่เทียนก็สามารถคาดการณ์ได้ว่าการต่อสู้ในอนาคตของเขา แม้แต่วายร้ายโล่เนื้อเหล่านั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการสังหารทันทีแล้ว โมเดลการต่อสู้ของหยานมากเกินไป เครื่องหมายปอนเท่ากับศูนย์อัญประกาศเดี่ยวเปิดดอกจันลี่เทียนไม่เคยสัมผัสความหลงไหลในการต่อสู้ในตำนาน ดังนั้นเขาจึงกระตือรือร้นที่จะต่อสู้กับมินเลียน หลังจากทั้งหมดจากอนิเมะในชีวิตที่แล้วลี่เทียนรู้โหมดการต่อสู้ขั้นพื้นฐานที่สุดของมินเลียน นั่นเรียกว่าการพยากรณ์การกระทำเร็วกว่าใครการคาดเดาเร็วกว่าใครคือหลักการต่อสู้ของล้าน และนี่ไม่ใช่สไตล์การต่อสู้ของคู่ต่อสู้ที่ลี่เทียนปรารถนาใช่ไหม มาเปรียบเทียบกันว่าใครเร็วกว่ากัน หลี่เทียนมองไปที่ล้านด้วยความตื่นเต้น 343 ที่ไม่สามารถปกปิดได้ในดวงตาของเขา วาวเครื่องหมายตัวหนอน ล้าน จมดินอีกแล้ว แอดขีดล่างแอดในสนามฝึกซ้อม การแข่งขันระหว่างลี่เทียนและมินเลียนยังคงดำเนินต่อไป การเผชิญหน้าและการปะทะกันเกิดขึ้นหลายสิบหรือหลายร้อยครั้งต่อครั้ง บางทีแม้แต่หลี่เทียนและล้านเองก็จำไม่ได้อย่างชัดเจน และเมื่อลี่เทียนกำลังต่อสู้กับมินเลียนทุกคนในคลาส A ที่ด้านข้างของสนามฝึกล้วนตกตะลึง มองดูการต่อสู้ในสนามพร้อมกับเครื่องหมายคำถาม การต่อสู้ครั้งนี้เกินไป เกินไป ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้จนถึงปัจจุบัน แม้ว่าลี่เทียนและมินเลียนจะรวดเร็วแต่ไม่มีการปะทะกันตั้งแต่ต้นจนจบ การต่อสู้แบบนี้พวกขางนองงอไปหมดแล้ว ซึ่งแตกต่างจากเซี่ยวไปของคลาส A ที่เหลืออีก2คนของบิ๊ก3 Undulating Helix เทียนกูหวนและไอซาวาชูต้ากำลังจ้องมองไปที่สนามรบอย่างตั้งใจในขณะนี้ ไม่สามารถทนที่จะกระพริบตาเพราะกลัวว่าจะพลาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ พวกเขาต่อสู้ติดต่อกันหลายสิบครั้ง แต่ไม่มีใครปะทะกันการต่อสู้แบบนี้อาจอธิบายไม่ได้ในสายตาของทุกคนในคลาส A แต่ในสายตาของพวกเขามันรุนแรงกว่าการปะทะที่รุนแรงถึง10 เท่า ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการตอบสนองระดับเทพของลี่เทียนและความเร็วในการเคลื่อนที่หรือความเร็วในการยิงที่น่าอัศจรรย์หรือความเฉลียวฉลาดที่หาที่เปรียบมิได้ของมินเลียน ในการใช้ลักษณะพิเศษที่แต่เดิมควบคุมได้ยากตลอดจนความคิดและวิธีการต่อสู้ที่สร้างขึ้นจากประสบการณ์นับไม่ถ้วนพวกเขาทนไม่ได้เหตุผลในการกระพริบการต่อสู้ครั้งนี้ในสายตาของพวกเขาเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมใหญ่ๆๆๆก่อนอื่นฉันอยากจะขอโทษทุกคนฉันขอโทษทุกคน แต่ลีอูลี่เป็นการอักเสบเฉียบพลันของต่อมทอนซิลที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียฉันเจ็บคอปวดหัวและวิงเวียนมา3วันแล้วที่เหลือจะอัพถ้าคืนนี้นอนดึก The Flash from My Hero Academia Flash สถาบันการศึกษาฮีโร่ของฉันช่วยไลค์ด้วยเด้อจะได้รู้ว่าจะทำต่อแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับการแปลอาจพลาดพลั้งก็ขอโทษด้วยเด้อสามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 025-352-0310 งั้นเรามาลุยกันเลยตอนที่183ลี่เทียน vs ล้านจงฉัน ผ่านไปนับล้านอีกครั้งสีหน้าของหลี่เทียนกลายเป็นพูดไม่ออกเล็กน้อย แม้ว่าจะมีการกล่าวกันว่าทุกครั้งที่คุณข้ามกับมิลเลียนคุณจะได้สัมผัสกับการแข่งขันอันชาญฉลาดและความเร็วที่สดชื่นแต่หลังจากการแข่งขันหลายร้อยครั้งก็ไม่มีการชนกันจริงๆเลยสักครั้ง แม้แต่หลี่เทียนก็ยังพูดไม่ออกและไม่อดทนอย่างจริงจังล้านแข็งแกร่งอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆแม้ว่าตอนนี้ลี่เทียนจะใช้โหมดเร็วเท่านั้นความเร็ว10เท่า แต่คุณต้องรู้ว่าตอนที่เขาปลอมตัวเป็นซาวีต้านั้นลี่เทียนสามารถสังหารวายร้ายที่ดุร้ายหลายร้อยคนได้อย่างง่ายดายในเวลาไม่กี่นาทีด้วยความเร็วระดับนี้และช่วยตัวประกันหลายพันคนโดยไม่ได้รับความเสียหายใดๆดังนั้นโหมดความเร็วที่เร็วขึ้น10เท่าจะไม่อ่อนแออย่างแน่นอนและถึงแม้จะมีความเร็วในการตอบสนองของโหมดบังคับความเร็วสูงพิเศษของลี่เทียนก็สามารถเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมาก ความแข็งแกร่งนี้เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะยืนอยู่แถวหน้าของโลกฮีโร่มืออาชีพของนีออน มินเลียนไม่สามารถเรียกว่าคู่ต่อสู้ของฉันได้อย่างแน่นอนด้วยอารมณ์ที่ไม่ดีและเขาอาจกล่าวได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมมากแต่ลี่เทียนมองไปที่มินเลียนซึ่งเป็นเพียงภาพลวงตาในระยะไกลและดวงตาเป็นประกายคู่ต่อสู้คนนี้ยากเกินไป นี่คือคนที่ฝึกฝนสัญชาตญาณทางกายภาพของเขาจนเกือบสามารถทะลุทะลวงเควียที่มีเล่ห์เหลี่ยมได้ลี่เทียนถอนหายใจในใจของเขาแต่เขาเปิดการโจมตีต่อมินเลียนโดยไม่ลังเลทำให้เขาต้องใช้ควากอีกครั้ง ในเวลานี้เมื่อเทียบกับหลี่เทียนที่ใจร้อนเพียงเล็กน้อยหัวใจของมินเลียนก็กระวนกระวายมากกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยออกซิเจนของเขาใกล้หมด เนื่องจากเมื่อเปิดตัวควากปอดปากและจมูกของเขาไม่สามารถหายใจและให้ออกซิเจนแก่ร่างกายได้แต่ในการต่อสู้กับลี่เทียนซึ่งต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างต่อเนื่องของลี่เทียน Entity ของเขากลับได้รับโอกาสในการหายใจหนักๆซึ่งน้อยมากเกือบจะเป็นศูนย์ด้วยซ้ำ เพราะบางครั้งลี่เทียนก็เต็มใจที่จะละทิ้งข้อบกพร่องร้ายแรงบางอย่างที่เปิดเผยและไม่โจมตีแต่ยังบังคับให้เขาเปิดควักเพื่อหลบเลี่ยงไม่สามารถหายใจได้ และความเร็วของลี่เทียนควบคู่ไปกับการรับรู้ความเร็วสามารถเข้าใจตำแหน่งของ Entity การกู้คืนของเขาได้อย่างแม่นยำแม้ว่ามินเลียนต้องการที่จะอยู่ห่างๆเขาก็ทำไม่ได้ จูเนียร์แฟลชคนนี้ไม่เพียงแค่เร็วอย่างน่าอัศจรรย์เท่านั้นแต่เขามีประสบการณ์การต่อสู้จริงมากมายและเจตจำนงของเขาก็แน่วแน่มากขึ้นไปอีกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างแผนการที่วางไว้ในตอนแรก เขาจะจัดการมันอย่างพิถีพิถันลงไปล้านกระโจนขึ้นจากพื้นมองไปที่หลี่เทียนที่พุ่งเข้าหาเขากลางอากาศฟื้นร่างกายอย่างรวดเร็วและหายใจเฮือกใหญ่ ให้ออกซิเจนอันมีค่าอย่างรวดเร็วแก่เนื้อและเลือดทุกส่วนในร่างกาย จากนั้นเปิดควากเพื่อเบลออีกครั้งอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้ลี่เทียนเข้าใกล้มินเลียนมากแล้ว ถ้ามินเลียนช้าลี่เทียนจะโจมตีมินเลียนแน่นอน เมื่อมองดูมินเลียนจมลงสู่พื้นอีกครั้ง สีหน้าของหลี่เทียนไม่ผันผวนมากนัก แต่เขาแอบคิดในใจว่าแน่นอนความเร็ว10เท่าสามารถรั้งเขาไว้ได้ แต่ก็ยากที่จะจับเครื่องหมายตัวหนอน แม้ว่าหลี่เทียนต้องการเร่งความเร็วเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งเพียงพอที่จะบดขยี้ล้านในแง่ของความเร็วและแม้แต่คว้าชัยชนะได้อย่างง่ายดาย 19 นี่ไม่ใช่สิ่งที่ลี่เทียนต้องการเขาเบื่อกับการฆ่าทันทีทุกรูปแบบ ดังนั้นเขาจึงอยากลองต่อสู้กับมินเลียน ถ้าเขาชนะเต็มอัตราแล้วเขามาที่นี่เพื่ออะไร ตามแผนเล่นต่อไปและสนุกไปกับการแข่งขันเล็กน้อย นี่คือสิ่งที่ลี่เทียนคิดในตอนนี้หลังจากทั้งหมด ความเร็วของเขายังคงพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เช่นนี้และเขาอาจจะไม่ได้สัมผัสความสนุกแบบนี้อีกเลย แม้ว่าเขายังไม่รู้สึกถึงความสุขของการแข่งขันเลย ลี่เทียนยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความงุนงงคิดอย่างบ้าคลั่งแน่นอนการรับรู้ของพลังความเร็วนั้นครอบคลุมผู้ชมทั้งหมดแม้กระทั่งส่วนหนึ่งของใต้ดิน ดังนั้นเขาจึงไม่กังวลเกี่ยวกับการโจมตีอย่างกระทันหันของมินเลียนเลย และหลี่เทียนสัมผัสได้ว่าเขาอยู่ไม่ไกลจากชัยชนะ หรืออีกใน1 ล้านก็อยู่ไม่ไกลจากสิ้นหวัง หากเจ้าไม่ต่อสู้อีกต่อไปพลังของเจ้าจะหมดลงในภายหลัง ห่อหุ้มด้วยความไร้น้ำหนักไร้ที่สิ้นสุด รู้สึกถึงสัญญาณจากทุกตารางนิ้วของร่างกาย มินเลียนตัดสินใจในใจ ฉันยังคงต้องเร็วกว่านี้ คาดการให้เร็วขึ้น และดำเนินการให้เร็วขึ้น ดวงตาของมินเลียนสงบนิ่งอย่างยิ่ง และด้วยความคิดมินเลียนก็ปล่อยพลังพิเศษที่ทะลุทะลวงออกมาทันที และร่างกายของเขาก็ถูกล้อมรอบด้วยสภาพแวดล้อมโดยตรง แผ่นดินก็พุ่งออกมา ทันทีที่มันโผล่ขึ้นมาจากพื้นมินเลียนก็แสดงนิสัยของเขาอย่างรวดเร็ว ในขณะนั้นเขาเห็นหรือคาดไม่ถึงว่าลี่เทียน อยู่ใกล้เขามาก ลี่เทียนสามารถคาดเดาหรือสังเกตตำแหน่งของเขาเมื่อเขาไม่ได้เปิดใช้งานควากนี่เป็นข้อมูลที่เขาสังเกตเห็นตั้งแต่เริ่มต้นของการต่อสู้ หลังจากประเมินว่าร่างของเขาเกือบถูกดีดออกจากพื้นแล้ว มินเลียนก็หันศีรษะของเขาอย่างรวดเร็วจากภาพเสมือนเป็นของจริง และกำหนดตำแหน่งของลี่เทียนอย่างรวดเร็วผ่านสายตาที่มองเห็น จากนั้นจึงเปิดการโจมตีอีกครั้งก่อนที่การโจมตีของหลี่เทียนจะมาถึง นิสัยใจคอ หวือ มีเสียงแหวกอากาศแขนของลี่เทียนพาดผ่านศีรษะแฟนทอมของมินเลียนโดยไม่ทำให้เกิดคลื่นใดๆในเวลานี้กำปั้นของลานได้เข้าใกล้เอวใหญ่ของลี่เทียนแล้ว ที่นี่คุณไม่สามารถถูกตีได้ หลี่เทียนพึมพำบิดเท้าของเขาหลบโดยตรงและรีบคว้ากำปั้นของมินเลียนด้วยมือขวาของเขา แต่ในเวลานี้หัวล้านเปลี่ยนจากความเป็นจริงเป็นความจริงอีกครั้ง หลังจากดูท่าทางของหลี่เทียนเขาก็ปล่อยมันแล้วดึงกลับนิสัยใจคอถูกเปิดใช้งานในทันที และหมัดของเขาก็พร่ามัว แม้แต่หลี่เทียนซึ่งมีความเร็วเป็น10 เท่าก็ไม่มีเวลาตอบโต้หรือสายเกินไปที่จะโจมตี และการโจมตีครั้งต่อไปของมินเลียนก็เกิดขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับการขยับขาขวาของเขาเขาเล็งไปที่น่องซ้ายของลี่เทียนเมื่อเขาหลบและเตะมันอย่างแรงคิกคิก ใครกลัวใคร ในฐานะนักวิ่งมืออาชีพลี่เทียนมีความมั่นใจอย่างมากเกี่ยวกับขาของเขาริกิโดและความแข็งของกระดูกไม่ต้องพูดถึง ร่างกายของเขาถูกล้อมรอบด้วยพลังความเร็วสายฟ้า การโจมตีเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้มินเลียนสูญเสียพลังการต่อสู้ในทันทีแม้ว่าเขาไม่คิดว่ามันเป็นการระเบิด แน่นอนว่าลูกเตะแส้นี้หายไปทันทีหลังจากที่มันเพิ่งถูกเตะกวาดไปที่หลี่เทียน หวือ หลี่เทียนพุ่งตรงไปพบเขาอย่างรวดเร็ว ส่งแส้ขาล่วงหน้าและถือสายฟ้าไว้ในมือขวาเขาคว้าศีรษะของล้านโดยไม่ลังเล หลี่เทียนมองอย่างใจเย็นอย่างมากที่มินเลียนซึ่งร่างกายของเขาอยู่ในสภาพที่ทะลุทะลวงครั้งแล้วครั้งเล่าคุณต้องการทำซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือไม่ความจริงบอกหลี่เทียนล้านเขาไม่ต้องการ3แต่2เท้าของมินเลียนนั้นสั้นและทั้งตัวของเขาจมลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามมินเลียนจมลงไปในระยะสั้นๆเพียงไม่ถึง1เซนติเมตรและเขาก็เปลี่ยนจากความเป็นจริงไปสู่ความเป็นจริงโดยตรงกระเด็นตกพื้น ในทันใดที่ไม่มีใครมองเห็นได้ชัดเจนล้านเปลี่ยนจากยืนเป็นนอนบนพื้นสำหรับลี่เทียนเธอดึงระยะห่าง2เมตรจากมินเลียนอย่างกระทันหัน เมื่อกี้ไม่โดนเหรอมินเลียนเงยหน้ามองหลี่เทียนด้วยความประหลาดใจดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อแฟลชหลบกระสุนนัดที่2ของฉัน ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้มินเลียนตกใจแค่ไหนเมื่อความทะลุทะลวงของเขาซ้อนทับกันการตัดสินใจว่าใครจะถูกเด้งโดยใครนั้นไม่ได้ถูกควบคุมโดยมินเลียนเองสิ่งที่กำหนดสิ่งนี้คือช่องว่างในด้านความแข็งแกร่งและคุณภาพ มินเลียนสามารถผลักบาคุโกและคิริชิมะออกได้ด้วยหมัดเดียวซึ่งเพียงพอที่จะทำให้ริกิโด stun ได้เป็นเพราะเขาตีที่หลังของทั้งสองซึ่งไม่สามารถออกแรงได้ดังนั้นในขณะนั้นพลังของมินเลียนจึงล้นหลาม ยิ่งความแตกต่างของพลังงานระหว่างคนทั้งสองที่ไม่สามารถออกแรงได้มากเท่าไหร่แรงและความเร็วของการดีดออกก็จะยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้น และเมื่อลานซ้อนทับกับวัตถุคุณภาพจะเป็นตัวกำหนดทั้งสองด้านและด้านที่มีมวลมากกว่าจะกระเด็นออกจากวัตถุที่มีมวลต่ำกว่าในทำนองเดียวกันยิ่งความแตกต่างของมวลมากเท่าไหร่ความเร็วของริกิโดที่พุ่งออกมาและ เงินดีก็จะยิ่งน่าทึ่งมากขึ้นเท่านั้นเมื่อเทียบกับพื้นโลกใต้ฝ่าเท้าของเขามวลของมินเลียนแทบไม่มีนัยสำคัญดังนั้นมินเลียนจึงสามารถใช้ความสามารถในการทะลุทะลวงเควียได้และมีความเร็วใกล้เคียงกับ teleport แน่นอนแม้ว่ามินเลียนจะตัดสินใจไม่ได้ว่าใครจะถูกดีดออกแต่ตัวเขาเองถูกดีดออกเมื่อยิง เขาสามารถควบคุมความเร็วของการดีดของตัวเองอย่างคร่าวๆหรือแม้กระทั่งหยุดกระทันหัน มิฉะนั้นด้วยช่องว่างมวลระหว่างเขากับโลกถ้าเขาพุ่งออกมาจริงๆความเร็วของการดีดออกสามารถฆ่ามินเลียนได้โดยตรง แต่แม้ว่ามินเลียนจะควบคุมความเร็วได้แต่ความเร็วของลูกเตะที่มินเลียนเตะออกไปด้วยความช่วยเหลือจากมวลที่น่าสะพรึงกลัวของโลกในขณะนี้ก็มาถึงระดับที่น่าอัศจรรย์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้แล้ว ความเร็วนั้นแม้แต่ล้านเองก็ไม่รู้ว่าไปได้ไกลแค่ไหนเขาเพิ่งสามารถควบคุมความเร็วนี้ได้ไม่นานและเขาจะทำได้ก็ต่อเมื่อเขารับประกันได้ว่ามันจะไม่ส่งผลร้ายแรงต่อหลี่เทียนจะเลือกใช้ครับขอ ครั้งแรกที่กลอุบายของเขาออกมากลับกลายเป็นว่าไร้ผลเมื่อมินเลียนตกใจอย่างมากความตกใจในใจของหลี่เทียนก็ไม่น้อยเช่นกันเดี๋ยวก่อนความเร็วระเบิดของผู้อาวุโสตงซิงต้องมีอย่างน้อย4มัคขึ้นไปยก จบบริบูรณ์เด้อ